สวัสดีพี่น้อง FC วันนี้จะเข้าป่ามาหาทุเรียนสวยครับพี่น้อง ว่าทุเรียนสวยในป่าเนี่ยมันจะเอาง่ายขนาดไหนพี่น้องติดตามเลยครับ
ครับพี่น้องเดินทาง ไปเอาทุเรียนครับ มีคนไป นิดหน่อยครับพี่น้อง ครับทาง ขึ้นมา เลยพี่น้อง เนินสูงเลยครับ ไม่รู้ว่าทางจะยากหรือจะง่ายยังไม่เคยมาสักทีครับทางเส้นนี้ ครับรถไถเข้ามาเอา ฝนตกทำไมวิ่งยากสักหน่อยครับพี่น้องไม่รู้ว่ามันจะผ่านหรือไม่ผ่าน ครับเอากันนี่แน่ว่า ทางจะวิบากขนาดไหนครับพี่น้อง ตอนนี้ยังมีโค้ดอยู่ก็ยังไปได้สะดวกอยู่ โค้ดสูงเป็นขนาดไหนแล้วพี่น้องเลย ครับเรื่องเขาทางยากครับพี่น้องตอนนี้ ทางยากเลย คุยกันครับเนี่ย มาผมไม่เคยมาที่นะครับพี่น้องเส้นนี้ แต่ฝนไม่ตกก็ไม่ได้มาแล้วครับนี่ฝนตกถนนมันเละก็เลยมาออกมาครับ รถไถก็วิ่งยากนิดหน่อยครับพี่น้อง ทาง แต่ทางล่างนะครับเข้ามาอยู่ห่างเลยครับ คือรถไถเขาใกล้เห็นเข้ามาเลย ห่างกันประมาณสัก2 กิโลเลยไม่เห็นเข้ามาครับ รถเครื่องไปไม่ได้แล้วครับรถเครื่องไปต่อไม่ได้แล้วครับต้องจอดครับ แต่คนละทิศละทางเลยครับรถเครื่องยอมแล้วครับ เหลือแต่รถไถแล้วพี่น้องไอ้เนี่ย เหลือแต่รถไถอะมันจะไม่รู้จะหมูหรือจาอยู่ ต้องวัดกันแล้วครับตอนนี้พี่น้องทาง เละตุ้มเปะเลย นี่แต่ถ้าจะเลื่อนหรือไม่เลื่อนเลยพี่น้องดูดิมันจะผ่านหรือไม่ผ่าน สนามนี่ไม่หมูแล้วครับพี่น้องเอ้ยนี่ สนามนี่ไม่หมูแล้ว ไม่หมูแล้วพี่น้อง ครับทางลงไปเรียกได้ว่า ไม่มีรถวิ่งได้เลยครับพี่น้องถนนเส้นนี้ ยกเว้นรถไถครับ พี่น้องดูดิทาง ดินเหนียวครับพี่น้องมันไม่หมดหรอกแต่ดินเหนียวเป็นดินมันปูครับ มันเลยทำยาก ครับพี่น้องทางลงมา ดูทางลงมาพี่น้องเอ้ยนี่ ฝนก็ตก ฝนก็ตกไม่ขาดเลย แล้วข้างหน้านี่แล้วจะโมด้วยจ้าพี่น้องเอ้ย จะตัดสินกันข้างหน้านี่แหละ เป็นหลุมลึก ถ้าคันคลองรถไฟแล้วหมดสิทธิ์ครับพี่น้อง คันคลองรถไฟแล้วหมดสิทธิ์ ผ่านอยู่พี่น้องผ่านอยู่ผ่านอยู่ ผ่านครับ เดี๋ยวด้านข้างในพี่น้องให้ดูไว้ เดี๋ยวด้านในอีกด้านหนึ่ง สดๆเลยนะพี่น้องไอ้งาน นะครับ น้ำตกครับ น้ำคลอง ครับคลองไหลผ่าน ครับพี่น้องคลองเป็นคลองไหลผ่านครับ ครับมาถึงแล้วครับป่าทุเรียนพันไร่ครับ ครับต้นทุเรียน ต้นทุเรียนพันไร่ครับ ไม่รู้จะเลือกก็ลอกหรือไม่เลือกครับ มันจะมีทางอยู่ไหมยังไม่รู้เลยว่าเส้นทางไปทางไหน ครับผม สุดยอดเลยครับ ครับบรรยากาศฝนกระตก บรรยากาศสองข้างทาง ต้นไผ่นี่ก็ตั้งแต่สมัยพระเจ้าสามหำเลยพี่น้องต้นไผ่ ใส่ทองป่าด้วยครับ แล้วออก หนุมานเคยมาครั้งหนึ่งครับ เส้นนี้ ปี 28ครับพี่น้องหนุมานเคยมา เที่ยวในป่าเนี่ยครับ นี่ผมมารอบที่สอง ก็มีทางแล้วครับสมัยก่อนก็จะเดินในคลองเนี่ยครับ หนุมานก็จะเดินในคลองเลยครับสมัยก่อน ปี28ครับ หนุมานเดินมาเที่ยวดูในคลอง สมัยนั้นเป็นป่าดงดิบครับพี่น้องบริเวณ
นี่ครับ เส้นทางจะขึ้นไปเอาทุเรียนครับพี่น้อง ไม่เคยมาสักทีหรอกวันนี้ก็เลยมาดูเดี๋ยวเป็นยังไง บรรยากาศ ป่าไผ่ยังอยู่เหมือนเดิมครับ เมื่อ30 ปีที่แล้วอยู่ยังไงก็อยู่เหมือนเดิมครับป่าไผ่ เมื่อก่อนนี่โอ้ยเข้ามาอย่างยากเลยครับในนี้ ต้องเดินตามคลองครับ นี่ครับ มาสมัยนี้มีถนนหนทางแล้วก็ ดีอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าได้แต่รถไถวิ่ง นี่ครับบรรยากาศ สองข้างทาง นะครับ ป่าไผ่เมื่อ 30-40 ปีที่แล้วที่หนุมานเข้ามาเห็น เงาพี่น้องเอ้ยเส้นทาง จะปลูกอะไรดีครับพี่น้องตอนนี้เมื่อก่อนเป็นป่ากาแฟหมดเลยแถวนี้ครับ ตอนนี้ก็ เหลือแต่ตำนานแล้วครับ นะครับ มาเจอเสือเต้ พระเอกมือโปรมาครับมาเจอเสือเต้ นี่กำลังมาหอบแห้งๆกันครับแต่ละคนมาเห็น โอ้มาเจอ หัวหน้าวัยรุ่นนี่ครับเนี่ยหัวหน้าวัยรุ่นกันมาครับทีมงานชุดใหญ่ครับเนี่ย
70ยังแจ๋ววันนี้
70ยังแจ๋วไป70ยังแจ๋วครับขึ้นเลยครับไม่รอรถไถแล้วครับไปกันใหญ่แล้วเอาใหญ่แล้วเอาใหญ่แล้ว นะครับ ต้องขึ้นเขาเอาอย่างเดียวครับพี่น้อง
ครับพี่น้อง ครับเต็มเลยครับ ไม่รอดไม่รอดไม่รอดขึ้นไปดูก่อนครับพี่น้อง พักลงตรงนั้นเลยครับ รอดไม่รอดไม่รู้เลยงานนี้ไม่รู้ก่อนครับทุเรียนพันไร่ครับทุเรียนพันล้านครับพี่น้อง ทุเรียนพันล้าน ทางนั้นลงเลยครับ เป็นอย่างเดียว ตอนเลยที่จะโมด้วยกันนะพี่น้องเอ้ย อะไร บรรยากาศรถมันดีเลยครับ กาแฟกับเบียร์กันแล้วครับ บรรยากาศครับพี่น้อง คนละครับห้องที่ห้า ครับ ทางที่ทาง สองลงขึ้นมารอแล้วครับตอนนี้ อ๋อสองลงขึ้นมารอแล้ว ขึ้นมารอขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย อ๋อ ไปนำทางก่อนดิ ต้องดีนะ ดูว่าบรรยากาศ วิวที่รัฐอย่างสวยเลย แต่ฝนตก ครับพี่น้องมาเจอทีมงานเสืออยู่จัดเต็มแล้วครับตอนนี้ทีมงานเสืออยู่ มาอาบแล้ว โอ้ นี่เดี๋ยวทุเรียนกันเราตัวนี้ นี่ครับมาถึงแล้วครับจุดหมายปลายทางครับ ได้ยืนมาตั้งแต่ตี 5เห็นว่ามันไล่กันลอกเลยตัดทุเรียนเห็นไหม
ดูครับ
โอ้ ดูปลาไหลครับจัดเต็มเลยครับ
แบกแต่กันลอกมาเลย
เสียโด นะครับเจ้าของสวนครับเสือเขียวครับทุเรียนพันไร่ครับ
100 ล้าน
เนินยังเด็กๆครับเกือบ100 ล้านแล้วครับ
ยังในรถมีบ่เนี่ย
นี่ครับ ต้องเตรียมก่อไฟ
มันปากกระลอกครับ
ต้องเตรียมก่อไฟตอนนี้มาชุมนุมกันแล้วครับเตรียมก่อไฟไล่ยุงครับยุงหลายผล
ทอดเลยแหละกระลอก
อ้าวไอ้โบมาด้วยไอ้โบ โอ้ไม่หา
จัดเต็มแล้ว
ไม่ยายไพรัตอยู่
เขาบอกว่าหาทุเรียนอยู่เฮ้ย อาสวง
เขาให้
135มีบวกเพิ่ม เขาบวกเพิ่ม
เพราะว่าเขาจะปิดมีดแล้ว
อัดสวงอยู่แถวไหน
โกดัง
อ๋ออยู่อ๋อ
ปิดมีด
นี่ครับ ตลาด
ปิดมีดไง
วันนี้ทุเรียนราคาดีครับวันนี้
ปิด
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ต้องการทุเรียน3 ตัน
นะครับเสื้อยืดขึ้นแล้วครับมา ทุเรียน เกือบพันล้านครับขาด โยนมาโยนมาเลยรับ โยนมา รับทุเรียนแบบรับแตงโมนี่แหละ
ยืนอยู่นี่แหละ
รับอยู่กับลานเลย
มือโปมาแล้วมือโป
ไม้ไผ่ ตั้งแต่พร้อมดงอะครับพี่น้องนี่ ต้นไผ่ป่าตั้งแต่พร้อมดงเลย ใส่แข็งเลยนี่
มาเลี้ยงไปเลี้ยงไป
นะครับทุเรียนสวยครับทุเรียนเกือบ100 ล้านนะครับทุเรียน แต่ทุเรียนนี่พันไร่ครับพันไร่ ทีมงาน เนี่ยไฟติดเรายุงเริ่มหายแล้วครับยาเดียงดีเลย ยาวิเศษเนี่ยครับดูป่าไผ่ ตั้งแต่พรมดงเอาสมัยพระเจ้าซ้ำหำนั่นเลยพี่น้อง ให้ดีอะทางมันไกลแล้วทางมันก็ยากด้วย ทุเรียนไข่น้ำครับทุเรียนไข่น้ำ ไม่ใช่ไข่เนื้อ ถ้าน้ำเสียก็ไม่มีราคา ทุเรียนขายน้ำ
แยกไม่
มีต้องแยกก็ไปแยกกระบัด ครับ ออกเขาเรียกอะไรออร์แกนิกว่าตี
ปลอด
พันน้ำแดง สดๆจากสวนพันไร่ ของเสียหนอง ครับบรรยากาศ ไม้ไผ่พันปีครับพี่น้อง ไม้ไผ่พันปี ทาง เมื่อก่อนสวนในป่ากาแฟยังงามครับ ตอนนี้มันเสียหมดแล้ว เพราะดินมันเสียหมดแล้วครับพี่น้อง ก็เปียกมืดครับ น่าจะเป็นทุเรียนเลย แต่ทุเรียนก็ไม่ค่อยมีน้ำรดครับ สวนยาง สวนยางก็กรีดไม่ได้ครับ เพราะเข้าหน้าฝน ก็ปิดเลยครับ ครับ บรรยากาศ วิวทิวทัศน์สวย นะครับ บรรยากาศมืดฟ้ามืดฝน อากาศปิดครับวันนี้ ครับ สุดภูเขาลูกนี้ข้ามไปก็เป็นพม่าครับ ห่างกันประมาณ 3 กิโล ไม่ถึง 3 กิโลครับ ประมาณ 2 กิโลกว่าๆ ฝั่งนี้ฝั่งไทยครับ ฝั่งนี้ฝั่งไทย ลงแล้วครับตอนนี้ เริ่มลงแล้ว มันจะลื่นไหมขาลง เพราะว่าไม่มีรถขึ้นเลยสักทีเลย ครับ อยู่ข้างล่างครับ ทุเรียน ทุเรียนดกอยู่ข้างล่างครับ วันนี้มีข้างบนเขาก็มีแต่หนอนและกระรอกนะครับ กำลังจะตัดกันแล้วครับ ครับ ทางขึ้นมาเมื่อกี้ครับ ดู มันลงตรงเต็งเลย ครับ หัวหน้าวัยรุ่นแบกคนแรกอีก หัวหน้าวัยรุ่นจัดเต็มเลยครับ รถไถถึงก็เลยวิ่งง่ายครับพี่น้อง หัวหน้าวัยรุ่นหอบแฮกๆแล้วครับ ครับพี่น้องดูน่อง ขา เต็มเลยครับ ขึ้นไม่ได้แล้วพี่น้องไอ้ตอนนี้ มากับแบบ ปัดหน้าปัดหลังเลยพี่น้อง ครับรถยนต์ทุกคันต้องมาจอดตรงนี้หมดครับ ลงไม่ได้ครับทีนี้ จัดของกันครับตอนนี้ ขาอยู่รถไถแต่ว่ารถไถขึ้นถึงก่อนแล้วครับขาอยู่เลยนัก หอบเลย มาเจองานช่างครับตอนนี้พักเหนื่อยกันก่อน ดีนะฝนมันหยุดตกสู้ดีแต่ฝนมันหยุดตกแต่ฝนมันหยุดตกนี่เรียบร้อย
ฟันที่บักลายเด้
ขึ้นมาจากเชิงคอย
บ่กระท่อม
อยู่ยอดดอยมากินน้ำเย็น
กระท่อมฟันทิ้งทำไมเอาไว้ขายโล200ทีมงานมานั่งหอบแล้วครับอันนี้ นี่ครับพี่น้องเขามาเจอห้องแถมแล้วครับปิงบกครับปิงบก
สวนทากซิตี้ครับ
ป่าทากซิตี้ครับ
ป่าทากซิตี้เลยตอนนี้มาเจอแล้วครับบริจาคเลือดคนแรกครับเนี่ย เสียซิดบริจาคเลือดเลยครับ เนี่ยครับยังมีทากอยู่พี่น้องไอ้กัดยังไงไม่ใช่โดนเจ้าของโดนบอก โอ้มันคือกัดได้ดีแท้
กัดอยู่งาม
มันแม่นมันเขาเจ้าของเราบอก โอ้
หัวแหลมปึ๊ดเลยเดียว
กระท่อมโล200ครับพี่น้อง คนขายเบียร์รวยเลยครับกระท่อมโล200คนปลูกก็จะตัดทิ้งกันหลายแล้วครับ มาเจอกระท่อมโล200ปลูกกันเต็มเลยครับ คนสุดท้ายก็ต้องตัดทิ้ง ครับคลิปนี้ขอปิดคลิปนี้ครับพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องหนุมานลุยสวนด้วยครับพี่น้องสวัสดีครับ บ๊ายบาย